เกดเองค่ะ คุณผู้ชมเคยคิดไหมคะว่า ชีวิตของคนเราเกิดมา ต้องการความรักจากไหนบ้าง แล้วทำยังไงนะ ถึงจะได้มาซึ่งความรัก เราต้องเอาอะไรไปแลกหรือเปล่า หรือเราจะต้องเก็บเกี่ยวความรักไว้ให้เป็นของเรามากที่สุด วันนี้เกดได้พบคำตอบของคำถามเหล่านี้แล้วค่ะ ว่าความรักของเกดได้รับจากที่ไหน และได้มาอย่างไร
เกดฉันว่าวิชาอนาโตมีเนี่ยก็น่าสนุกเหมือนกันนะ ได้เห็นส่วนประกอบของร่างกายมนุษย์ เคยเรียนแต่ผ่ากบผ่าเขียดตอนสมัยมปลาย ทีนี้มาเรียนผ่าร่างกายมนุษย์ก็ตื่นเต้นไปอีกอย่าง แล้วสิสวยอย่างฉันนะ ถ้าเป็นอาจารย์ใหญ่น่ะ จะมีใครกล้าผ่าฉันไหมเนี่ย เกดเธอฟังฉันพูดอยู่เปล่า
ฮะ ว่าไงนะส้ม โทษทีตะกี้ฉันคิดอะไรเพลินๆน่ะ ขอโทษที
เออ เธอนี่ก็แปลกปล่อยให้ฉันพูดพร่ำอยู่คนเดียวอยู่ได้ คนอื่นเขายิ่งคิดว่าฉันป่วงๆอยู่ด้วย
ว่าแต่ว่าเมื่อกี้ส้มว่าไงนะ
เออเออช่างเถอะ นี่นี่พวกเรา วันเสาร์นี้นะที่คณะมีกิจกรรมรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยเฮติ ไปด้วยกันเปล่า
อืมอืมไปดิส้ม เราอ่ะก็จะไปเล่นดนตรีแล้วก็จะชวนเพื่อนๆในชมรมอ่ะไปเล่นดนตรีรับบริจาคด้วยไปด้วยกันหรือเปล่า
อืม เกดคงต้องขอตัวน่ะ เพราะว่าใกล้สอบแล้ว เดี๋ยวไม่มีเวลาอ่านหนังสือน่ะ พวกเธอไปกันเถอะ
ทำไมล่ะเกดนานๆทีนะได้ทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือคนอื่นน่าภาคภูมิใจออกไปด้วยกันนะเกด
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็กว่าจะสอบนะเกดอีกตั้งสองเดือนโน่นน่ะมีเวลาอ่านหนังสือถมถือตาย
ก็ใช่สิ พวกเธอก็แค่เรียนเล่นๆ ให้จบๆไปวันๆ ส่วนฉันน่ะ เป็นถึงนักเรียนทุนรัฐบาล ก็ต้องรักษาเกรดเฉลี่ย แล้วถ้าเกรดฉันตก ก็อดไปเรียนต่อต่างประเทศนะสิ ใครจะรับผิดชอบคะ เชิญพวกเธอไปทำกิจกรกิจกรรม บ้าๆบอๆเฮตงเฮติอะไรของพวกเธอเหอะ ฉันไปล่ะ
อะไรของเขาเนี่ย ทำไมเกดเขาต้องมาใช้อารมณ์กับพวกเราด้วยอ่ะส้ม
เฮ้อก็เป็นนี้แหละ ผู้หญิงเลือดจะไปลมจะมาต้องเข้าใจ เกดเขาคงซีเรียสเรื่องทุนรัฐบาลด้วยนั่นแหละ ปะไปหาอะไรกินกันดีกว่าเนี่ยหิวจนฉันจะกินช้างเลยทั้งตัวแล้วนะ
เออเออดีเหมือนกันฉันกำลังหิวอยู่พอดีเออเนี่ยเมื่อวานไปเจอร้านเค้กแถวกลางสะดานอ่ะอร่อยมากชื่อร้าน อะไรนะฮาร์ดฮาร์ดอะไรเนี่ยแหละได้ยินข่าวว่าเค้กอ่ะอร่อยมากเลยนะ
อืมบายฮาร์ด
เออเออนั่นแหละบายฮาร์ดบายฮาร์ด
เหรอเหรอก็ดีกำลังอยากกินเค้กอยู่พอดีปะไปกันเถอะ
เออเออโอเคไป
พ่อ แม่ว่า เดี๋ยวนี้ลูกเราก็โตเป็นสาวแล้วนะ หน้าตาก็สวยสวย น่ารักเหมือนแม่สมัยยังสาวๆเลยนะพ่อ
นี่นี่นี่แม่ กลับมาสู่โลกปัจจุบันได้แล้ว
พ่อก็ เออเออ พอพูดถึงลูกเราทีไร แม่ก็อดคิดไม่ได้เรื่องที่ลูกเราจะมีฟงมีแฟน กลัวเขาจะเจอคนที่ไม่ดีเข้า เป็นห่วงนะพ่อ
อืม คนเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ต้องห่วงลูกเป็นธรรมดา ไอ้เราก็ได้แค่สั่งสอนหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องให้กับเขา แต่ก็อย่างว่าละ เรื่องความรัก มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาเอง ขนาดแม่ยังเลือกพ่อเลย ดีนะที่พ่อมาดแมน and handsome
จ้า พ่อรูปหล่อ พ่อมาดแมน and handsome พี่น้องเอ้ย ภูมิใจหลายได้ผู้บ่าวหล่อ อ้าว เจ้าเกดมาพอดี
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่
มาทานข้าวด้วยกันสิลูก วันนี้แม่ทำแกงอ่อมหอยจูบที่ลูกชอบด้วยนะ
ขอบคุณค่ะแม่ แต่ตอนนี้เกดยังไม่หิว เดี๋ยวถ้าหิวเกดค่อยลงมาทานนะคะ
เออ ลูกเราวันนี้มาแปลกๆ ปกติเห็นแกงหอยจูบฝีมือแม่น่ะ ต้องรีบวิ่งมาจุบๆแล้วนะ สงสัยวันนี้จะอิ่มป่นกบตั้งแต่เมื่อเช้า
นั่นน่ะสิ เหมือนมีอะไรสักอย่าง
เออ ไม่เป็นไรหรอก เราก็เก็บหอยจูบนี้ไว้ให้กับลูกแล้วกัน
ฮัลโหล พี่โอ๊คยุ่งอยู่หรือเปล่าคะ พักนี้เราไม่ค่อยได้คุยกันเลย เมื่อไหร่พี่โอ๊คจะมีเวลาให้เกดสักทีล่ะคะ
เออ น้องเกด พี่ขอโทษ
พี่โอ๊คน่ะ ก็เป็นแบบนี้ทุกที ขอโทษขอโทษ พี่โอ๊คเคยคิดจะโทรหาเกดบ้างไหมคะ พักหลังเนี่ยพี่โอ๊คไม่เคยมีเวลาให้เกดบ้างเลย นี่เราคบกันมาเกือบปีแล้วนะคะ เกดจำได้ว่าพี่โอ๊คเคยชวนเกดไปทานข้าวข้างนอก หรือไปดูหนังด้วยกันยังไม่ถึงห้าครั้งเลยนะคะ ไม่เหมือนคนที่เป็นแฟนกันเลย
โธ่น้องเกดครับ น้องเกดก็ต้องเข้าใจพี่บ้างสิ พี่ก็ต้องมีเวลาให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วย ท่านก็ชรามากแล้ว ไหนพี่จะต้องไปประชุมงานต่างจังหวัดบ่อยๆอีกอะ ไม่ใช่พี่ไม่อยากให้เวลากับน้องเกดนะ แต่พี่ไม่ว่างจริงๆ
ถ้าพี่โอ๊คไม่มีเวลาจะให้เกดแล้วพี่โอ๊คจะมาคบเกดทำไมคะ
ทำไมน้องเกดพูดแบบนั้นล่ะครับ
ทำไมคะ เกดก็พูดตามที่เกดเห็น ตามที่พี่โอ๊คแสดงออกกับเกด
ทำไมน้องเกดไม่เข้าใจพี่บ้างล่ะครับ ไม่ให้โอกาสพี่ได้อธิบายเลยอ่ะ ชักจะเอาแต่ใจใหญ่แล้วนะเกด
พี่โอ๊ค นี่พี่โอ๊คว่าเกดเหรอคะ เกดก็แค่อยากให้คนที่เกดรักได้ให้เวลากับเกดบ้าง ได้แสดงออกถึงความรักบ้าง เกดผิดด้วยเหรอคะ
เอาละเอาละน้องเกดครับ พี่ขอโทษ พี่ต้องขอตัวไปทำงานก่อนละ เราค่อยคุยกันใหม่ละกันนะ
พี่โอ๊ค พี่โอ๊ค ฮัลโหล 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 ทำไมอ่ะ ฉันแค่อยากได้รักตอบแทน มันผิดตรงไหน
กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศที่สุดในคณะนี้
ก็คุณส้มคนสวยนี่ไงครับ สวยที่สุดในคณะนี้แล้ว
ว้ายว้ายว้ายกระจกบ้า เขาเขินนะ
โอ้ย อะไรของเธอเนี่ยยายส้ม มามามาเลยค่าจ้างชมตะเกียยี่สิบบาท
อะไรอ่ะ
เออ ว่าแต่ว่าสายป่านนี้แล้วเนี่ย ยายเกดยังไม่มาสักทีเลย
เออ นั่นดิ วันนี้งานกลุ่มด้วยสิ งั้นเดี๋ยวฉันโทรหาเกดก่อนนะ ฮัลโหล ฮัลโหล แกถึงไหนแล้วจ๊ะ
จ้า ส้ม พอดีเกดตื่นสายน่ะ เมื่อคืนอ่านหนังสือดึกไปหน่อยน่ะ แล้วก็คิดอะไรเรื่อยเปื่อย ยังไงจะรีบไปนะ
อืมยังไงก็รีบมาหน่อยนะ อืมวันนี้มีงานกลุ่มต้องทำด้วยกันด้วยนะ
จ้าจ้าจ้า จะรีบไปตอนนี้แหละ
โอเค
ทำไมล่ะส้ม เกดมาช้าแค่นี้เองอ่ะ ทำไมไม่รอเกด เกดก็บอกแล้วว่าเกดจะเข้าช้า แล้วชั่วโมงนี้อ่ะ เกดก็ต้องพลาดเก็บคะแนนงานกลุ่มใช่ไหม
เกดฟังฉันก่อนนะ เพราะเรารอเกดแล้ว แต่ถ้าช้ากว่านั้นก็ไม่ได้แล้ว เพราะอาจารย์ต้องส่งงานท้ายชั่วโมง
ใช่ใช่ แต่พวกเราก็รอเกดมาเกือบชั่วโมงแล้วนะ แต่เธอก็ยังไม่มาสักที ถ้าพวกเราไม่ไปรวมกับกลุ่มอื่น เราก็จะไม่มีงานส่งนะเกด
พวกเธอ ไหนว่าเป็นเพื่อนกันไง ไหนบอกว่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุข พอเอาเข้าจริงก็เลือกที่จะเห็นแก่ตัวเอง เสียความรู้สึกที่สุดเลย
เกดเดี๋ยวก่อน เกดฟังเราก่อนสิ
ปล่อยเขาไปเถอะส้ม ถ้าเขาคิดว่าเราไม่รักเขา ไม่ห่วงใยเขา ก็ปล่อยเขาไป ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเหตุผล แต่เขาอ่ะไม่ฟังเราเองต่างหาก แถมยังไม่ยอมรับว่าตัวเองอ่ะเป็นคนผิดที่มาช้าด้วย
แต่เอ็ม เกดเขาก็ไม่น่าจะมาโทษเราเลยนะ แล้วมาพานโกรธเราเอามากๆด้วยอ่ะทำไงดีอ่ะ
จะทำไงได้ล่ะ ก็ต้องปล่อยเลยตามเลย เดี๋ยวพอยายเกดหายโกรธอ่ะ ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเองอ่ะแหละ
อืม เอ็ม ส้มว่านะเราไปคุยกับอาจารย์ดีไหมเผื่ออาจารย์จะช่วยเกดอยู่ในกลุ่มเราด้วยได้ไงเอ็ม
อืมอืมก็ได้ก็ได้ ไป
อ้าวเกดทำไมวันนี้กลับมาเร็วจังล่ะลูก ไหนว่าจะไปทำงานบ้านส้มไง
ไม่ไปแล้วล่ะค่ะแม่ ส้มกับเอ็มเขาก็เลยทำงานส่งอาจารย์ไปก่อน อาจารย์เขาก็เลยตัดชื่อเกดออก แถมยังไม่ยอมพูดกับอาจารย์ให้ช่วยเกด สุดท้ายคนเราก็ต้องคิดเห็นแต่ตัวเองก่อนทุกที
ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะลูก ก็เกดไปสายเองไม่ใช่เหรอเมื่อเช้าเนี่ย จะไปโทษเพื่อนแบบนั้นก็ไม่ถูกนะ
ถ้าเป็นพ่อน่ะ พ่อก็คงต้องตัดสินใจเหมือนกับเพื่อนลูกนั่นแหละ เกดตั้งหาก ที่ต้องไปขอโทษส้มกับเอ็มเขาที่ไปว่าเขาอย่างนั้นนะลูก
อืมใช่ใช่นะลูก แม่ก็เห็นด้วยกับพ่อเขาพูดนะ
เฮ้อเกดร้อนแล้วก็เหนื่อยด้วยค่ะ เกดขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
เฮ้ย ยายเกดเอ้ย ทำไมคิดอย่างนั้นเนาะลูกเรา
เกด เธอทำแบบนี้กับพวกเราได้ยังไงอ่ะ เธอเอาคอนเซปต์งานกลุ่มของเราไปส่งอาจารย์เป็นชื่อเธอคนเดียว แล้วพวกเราล่ะ นี่เป็นงานกลุ่มนะเกด เราก็ตกลงกันไว้แล้วว่าจะทำด้วยกัน เกดทำกับเราได้ยังไง
ใช่เกด เธอทำแบบเนี้ยไม่ถูกเลยนะ
ทำไมล่ะ ทำไมเกดจะทำไม่ได้ ทีส้มกับเอ็มอ่ะยังเคยส่งงานโดยที่ไม่มีชื่อเกดได้นี่ แล้วทำไมเกดจะทำบ้างไม่ได้
มันคนละเรื่องกันนะเกด นี่เป็นมันเป็นงานกลุ่มที่เราคิดกันมา แล้วเธอส่งเป็นชื่อเธอคนเดียวอ่ะ แล้วพวกเราล่ะ ถ้าจะกลับไปคิดใหม่ทำใหม่ กว่าผลการทดลองจะแสดงผลออกมา มันก็คงไม่ทัน แกทำอะไรลงไปอ่ะ แกรู้ตัวบ้างไหมอ่ะ
ก็งานนี้เกดคิดได้เอง คอนเซปต์นี้ก็เป็นความคิดของเกด พวกเธอก็แค่เอออด้วยก็เท่านั้น ทีเนี้ยก็ถือว่าเราอ่ะหายกันแล้วนะ
นี่เกด ในโลกนี้ไม่ได้มีแต่เธอคนเดียวนะ ถ้าเธอยังทำตัวแบบ คนที่ไม่รู้จักที่จะให้คนอื่น ไม่มีใครเขาจะอยู่กับเธอได้นานหรอก พวกเราเป็นห่วงถึงได้โทรตามเธอไง เนี่ย ส้มก็ไปขอร้องอาจารย์ให้เธอเข้ากลุ่มกับเราจนได้ แต่ดูสิ่งที่เธอทำนี่สิ มันคืออะไรอะเกด ไปเหอะส้ม เสียเวลาเปล่าๆ สู้เราเอาเวลาที่เหลือไปคิดงานส่งอาจารย์ดีกว่า ไป
ให้เหรอ แล้วพวกเธอล่ะ ทำเป็นพูดดี คนเราก็ต้องหาดีเข้าตัวกันทั้งนั้นแหละ เอ๊ะ พี่ออฟโทรมา ฮึจะโทรมาง้อเกดละสิ ค่ะ พี่โอ๊ค มีเวลาให้เกดแล้วเหรอคะ จะชวนเกดไปทานข้าวที่ไหนดีคะ
เออ น้องเกดครับ คือ พี่จะต้องไปเรียนต่อที่อังกฤษ พี่คิดดูแล้วว่า เรา เราคงไปด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะ ขอให้เราจบกันแค่นี้นะ
พี่โอ๊คว่าไงนะคะ จบกันแค่นี้ จบกันแค่นี้เหรอ ทำไมคะ เกดไม่ดีตรงไหนอะ หรือว่าพี่โอ๊คมีคนใหม่
เปล่านะครับน้องเกด ก็ถูกอย่างที่น้องเกดว่า ถ้าเราไม่มีเวลาให้กัน แล้วเราจะเป็นแฟนกันได้ยังไง
ไม่นะคะพี่โอ๊ค เกดไม่ได้ต้องการที่จะเลิกกับพี่ เกดแค่อยากให้พี่ให้เวลาเกดบ้าง
พี่ก็ยังไม่พร้อมที่จะคบกับใคร แต่เกดก็ไม่ยอมเข้าใจพี่เลยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับเกด อยู่ที่นี่ เผื่อว่า เกดจะได้มีโอกาสเจอคนที่ take care เกดอย่างที่เกดต้องการยังไงล่ะครับ ลาก่อน ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล พี่โอ๊ค พี่โอ๊ค ไม่นะคะพี่โอ๊ค ไม่นะคะ เกดขอโทษ เกดขอโทษ พี่โอ๊ค
ขนมต้มขนมใส่ไส้ไหมจ๊ะ นมต้มนมใส่ไส้มาแล้วจ้า
ขนมขายยังไงคะคุณยาย
ขนมต้มขนมใส่ไส้สามห่อสิบบาทจ้ะหนู
งั้นหนูเอาอย่างละยี่สิบค่ะ
อ้าวว่าไงหนุ่มน้อย เอาขนมอะไรล่ะลูก
ผมไม่มีตังค์ครับ
ไม่มีตังค์เหรอ ไม่เป็นไร จะเอาอะไรล่ะ เดี๋ยวยายจะให้ไปกินนะ
เอาอันนี้กับอันนี้ครับ
อ่ะเอาไปกินนะหนุ่มน้อย ยายให้นะ
ขอบคุณครับ
ทำไมยายให้น้องเขาไปเฉยๆล่ะคะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกจ้าหนู
แต่ก่อนหนูก็เคยสงสารเด็กพวกนี้นะคะ แต่ทุกวันนี้มิจฉาชีพก็เยอะ จะให้อะไรใครอ่ะ หนูก็ยังต้องคิดแล้วคิดอีกเลยค่ะ
อืมจริงๆแล้วเนี่ย ขนมเนี่ยยายก็ทำเองแป้งทำขนมยายก็โม่เอง กะทิยายก็เอามาจากมะพร้าวที่สวนหลังบ้านนู่น ใบตองก็ปลูกอยู่ในสวนอยู่แล้ว แบ่งๆกันไปกินก็ไม่เป็นไรหรอก อีกอย่างเนี่ย ยายก็ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรจะให้เขาไป แต่สิ่งที่ยายมีก็คือขนมที่ยายทำเองนี่แหละหนู
ยายดูมีความสุขมากๆเลยนะคะที่ได้ให้กับคนอื่น แต่ให้เขามากๆ คุณยายไม่ขาดทุนแย่เหรอคะ
โอ้ โอ้ยเห็นยายให้ง่ายๆอย่างนี้นะร้านของยายเนี่ยขายดีไม่มีขาดเลยนะ มีลูกค้าประจำด้วยนะหนู ความสุขของยายเนี่ยอยู่ที่การได้ให้ออกไป ยายให้โดยที่ไม่ได้หวังว่าจะมีอะไรตอบแทนกลับมาหรอก
เป็นไปได้เหรอคะ ที่สมัยนี้ คนที่ให้คนอื่น จะสามารถยืนอยู่ได้ท่ามกลางคนที่จะเอาแต่จะคว้าทุกสิ่งเป็นของตัวเองได้อย่างมีความสุข แต่ชีวิตหนูสิ มันช่างตรงข้ามกับคุณยายซะเหลือเกิน เพื่อนๆก็จากไป แฟนก็บอกเลิก ใช่สิ ทุกคนพูดเหมือนกัน ว่าหนูมีแต่เรียกร้อง ไม่เคยหยิบยื่นอะไรให้คนอื่น คอยแต่จะรับ แต่ไม่เคยให้อะไรออกไปเลย แต่ที่จริงแล้ว หนูรักพวกเขา แต่ไม่รู้ว่าจะแสดงออกยังไง
อืม หนูคงยังไม่เข้าใจความรักสินะ ยายอยากจะเล่าเรื่องนึงให้หนูฟัง
ไม่เอาอีกแล้ว ฉันพอทีกับความรัก ทุ่มเทกี่ครั้ง ฉันก็ ยังต้องผิดหวัง กี่ทีกี่ครั้งที่เสียน้ำตา เจ็บจนอ่อนล้าฉันช้ำเกินไป วิ่งตามแค่ไหนก็ได้เพียงเงา กับความเหงาใจ แค่เท่านั้น ได้เจอกับเธอ ก็เริ่มเข้าใจในความรัก คนที่บอบช้ำ ได้มาเจอกับความหวัง จากสิ่งที่คิดว่ามันว่างเปล่า ที่เราไขว่คว้าไม่เคยมีจริง เธอนำความรักแท้จริงเข้ามาผูกพันในหัวใจ แล้ววันนี้ฉันเปลี่ยนไป ตั้งแต่เมื่อฉันรู้จัก และฉันได้มาพบเธอมันทำให้ฉันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหัวใจฉันไป ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ที่ฉันไม่เคยพบเจอ เพราะสำหรับฉันแต่ก่อนความรักคือการคว้ามาแต่ในวันนี้ฉันเปลี่ยนความรักคือการให้ไป เพิ่งจะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มารักเธอ ตั้งแต่เมื่อฉันรู้จัก และฉันได้มาพบเธอมันทำให้ฉันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหัวใจฉันไป ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ที่ฉันไม่เคยพบเจอ
เพราะความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้าผ่านพระเยซูคริสต์นี่เอง ที่ทำให้ฉันเปลี่ยนมุมมองความรักไปตลอดกาล เกดขอบพระคุณที่โลกนี้มีความรัก ทั้งจากคุณพ่อคุณแม่ จากเพื่อนๆ และในคู่รัก
เมื่อฉัน
และเหนือสิ่งอื่นใด คือความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่ทำให้ทุกความรักสมบูรณ์แบบ
เพิ่งจะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มารัก เธอ